สวัสดีครับ แฟนเพจราคาคุย กลับมาพบกันเช่นเคยกับผมเก่งมิดฟิลด์รับหน้าที่ในการวิเคราะห์ฟันธงฟุตบอลเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้ว ส่วนในวันนี้1คู่ที่ผมคัดมาเน้นๆ ไปกันที่ศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลี เป็นการพบกันระหว่างเจ้างูใหญ่อินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญ่าทีมอันดับ 18 ของตารางโดยคู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเรา จากสถิติที่พบกันมาเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยแน่นอนว่าอินเตอร์มิลานค่อนข้างทำได้ดีกว่า แต่สถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีม อินเตอร์มิลานรั้งอันดับ 3 ของตารางคะแนนยังได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปในฤดูกาลนี้ยาวๆ ส่วนทางด้านโบโลญญ่าพวกเขาอยู่ในโซนพื้นที่หนีตกชั้นอย่างเต็มตัว ในเกมล่าสุดถึงแม้อินเตอร์มิลานเกมในลีกพวกเขาจะบุกไปพ่ายให้กับโตริโน่มา0-1 แต่ก็นั่นเป็นเกมเยือนสำหรับเกมนี้ได้เล่นในบ้าน ส่วนทางด้านโบโลญญ่า 6 เกมล่าสุดของพวกเขาเอาชนะใครไม่ได้เลย เรียกว่าเกมรุกค่อนข้างห่วยเกมรับก็แย่ไม่แพ้กัน อินเตอร์มิลานในเกมนี้ ต้องยิงถึง 2 ประตูถึงจะพอใจแฟนบอลเฉพาะกิจ แต่ดูแล้ว ถ้าลูกแรกมาเร็วลูก 2 ลูก 3 น่าจะตามมาได้ เพราะเกมรุกลงกันครบ ทั้งมาเซโลโบโซวิช มัตเตโอโปลิตาโน อีวานเปริซิตและมีหน้าเป้าอย่างเมาโรอิคาดีตัวที่ฝากความหวังได้แน่นอนสำหรับเมาโรอิคาดีในเกมนี้มองมุมไหนแล้วอินเตอร์มิลานเจ้าบ้านได้เปรียบทุกทางดูแล้วเกมนี้น่าจะเอาชนะโบโลญญ่าได้ไม่ยากเกมนี้ผมชี้ชัดไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างเจ้างูใหญ่อินเตอร์มิลานครับหนึ่งทีมวันนี้ที่ผมชี้ชัดฟันธงให้ตามเชียร์กันไปกันที่อินเตอร์มิลานครับขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ